อ่ะวันนี้เปิดตัวแล้วพ่อเอกบอกให้แฟนๆรู้หน่อยว่าเปิดตัวแล้ว
วันนี้เปิดตัวรอบปฐมทัศน์รอบการล่ารอบสื่อขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวเอ่อ เอ่อยังไงอยู่จริง เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องเหมรยเป็นที่สงสัยกันเหลือเกินว่ามันอ่านหลังเรื่องนี้ว่าอะไรทำไมเวลาเอกชัยทำหนังทุกเรื่องต้องทำให้หนังมัน อ่านชื่อยากตอนแรกก็จะตั้งชื่อว่าพ่อบนแล้วแม่ไม่แก้แล้วลูกตายหรืออะไรเงี้ยมันลำบาก มันมัน
มันจะยาวเกินไป
มันจะยาวเกินไปก็ชื่อเหมรย เหมรยตัวพินทุตัวรอเรือสรุปพินทุไม่ออกเสียงเป็นออกเสียงตัวควบกล้ำนะครับเหมรยเป็นภาษาบาลีภาคใต้เขาใช้เรียกกันตอนที่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอความสำเร็จให้เกิดขึ้นภาคอีสานก็มีแต่ว่าไปสืบเอาเองว่าชื่อเรียกว่ายังไงนะภาคเหนือก็มีภาคกลางเขาเรียกว่าบนบานศาลกล่าวนั่นเองนะครับ
พระเอกอันนี้คือเป็นหนังผีเลยใช่ไหมคะ
เอ่อ ไม่ใช่หนังผีเลยลูกเป็นหนังผีภาคใต้
ภาคใต้อ๋อโอเคโอ้โหหัวไวเลยป๋า
นะฮะ เป็น
เจเจนนี่เห็นบอกว่าในเรื่องเป็นแบบสาว
หนูอ่ะ หนูขออย่างเดียวว่าเวลาดูอ่ะอย่ากรี๊ดตอนเห็นหน้านางเอกให้กรี๊ดตอนเห็นผีนะคะ
อ่า
ไม่ใช่นางเอกออกกรี๊ดตกใจเลย
คือตอนนี้ไม่ตอนนี้ถ้าเล่นถ้าเล่นตอนนี้ไม่เหมาะ
ฮะ
เออ
สวยเกิน
อ่า
สวยเกินอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าอย่างนี้ครับอ่า พี่น้องสื่อมวลชนครับ ภาพยนตร์เรื่องเหมรยจะบอกว่าเป็นหนังผีก็ได้หรือจะบอกว่าเป็นหนังความเชื่อก็ได้ อ่าเป็นหนัง ของความอาถรรพ์เรื่องความศรัทธาประเพณีวัฒนธรรมของคนภาคใต้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหนังนะเกิดเรื่องอยู่ที่ภาคใต้นะ
อืม
หนังทุกอย่างมาเกิดเรื่องอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
แกมีประเพณีวัฒนธรรมที่ลงไปแก้ในภาคใต้ก็คือต้องไปแก้เหมรยในภาคใต้ครับ
อืม อันนี้ปิดกล้องไปนานยังคะป๋าคะ
อืม
ปิดกล้องไปนานยังนานแล้วเหมือนกันไม่นาน
ประมาณสี่เดือนค่ะ
ประมาณอยู่ในระหว่างโพสต์เนี่ยประมาณสามเดือนลูก
ค่ะ
อ่ะ
สามเดือน
เจนนี่เลยบทเป็นยังไงบ้างคะแย้ม
อุ้ยบทแบบไม่ใช่หนูเลยอะค่ะตอนหนูเห็นบทตอนแรกหนูถามป๋าว่า หนูจะเล่นได้เหรอคะเอาไปหาพี่เลี้ยงก่อนลูกมา
มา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 หาพ่อเท่ามา มาหาพ่อเท่ามาลูกให้พ่อเท่าอุ้มไหมให้พ่อเท่าอุ้มไหมให้พ่อเท่าอุ้มไหมเออเอาไปไป
กลัวกลัว ยูจินร้องทำไมรู้ไหมคะเพราะว่ากลัวลุงเชิด ลุงเชิดอยู่นี่
ตอนนี้ไม่ใช่แต่ยูจินนะเด็กทุกคนในประเทศไทยกลัวลุงเชิดหมดเลย
ใช่ก็คือมันหนูถามป๋าว่าหนูจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าในบทเนี่ย นางเอกจะเป็นเด็กจบนอกแบบว่าเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบว่าพูดน้อยพูดเสียงต่ำเป็นคนแบบว่า
เป็นนางแบบมาก่อนเป็น
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อีเวนต์
แต่ว่าความเป็นจริงคือตัวหนูมันแบบมันอารมณ์ดีมันตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ กดดันนิดนึงแล้วก็บทหนักมากหนักที่สุดในชีวิตที่หนูต้องทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ใช่เราเราให้เขาแบกสะพานลอยด้วย
โอ้โหหนักไปป๋า
หนักไหมหนักไหม หนักเยอะไป
เรียกเรียกว่าสู้สู้ผี
เออ
ไม่น่าเล่นมุกนี้ครู
ใช่ไหมเห็นพ่อบอกเป็นแนวแบบสู้กับผี
เป็นคนที่ ถามว่าจะสู้ไหมก็ก็เชิงนั้นแหละค่ะแบบว่าท้าทายไม่เชื่อ ลบหลู่แล้วก็แบบมาดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นใครคุณมีตัวตนหรือเปล่าแน่จริงคุณก็มาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เจอเจอผีบ้างไหมคะ
เอ่อในบทใช่ไหมคะ
ในในเรื่องจริงน่ะ
ในเรื่องเจอเยอะมากใช่ค่ะเจอจนเชื่อแล้วก็เจอจนหลอนไปเลยจนแบบได้รับบทเรียนจากสิ่งที่ตัวเองแบบต่อต้าน
อ๋อหมายถึงในเรื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงเจอไหมฮะในกอง
ตอนไปถ่าย
ชีวิตจริงคือบ้านเจนนี่อ่ะมันมีครูหมอมโนราเป็นที่แบบดูแลปกปักอยู่แล้วแล้วก็ฉากแรกเลยที่ต้องเล่นเป็นบทท้าทายหรือว่าด่าครูหมออ่ะแบบท้าทายลบหลู่อะค่ะเล่นเสร็จปุ๊บเดินออกไปจากกองโดนสายไฟที่ขาดอะฟาดหลังแบบไม้เรียวปั้งแดงเดือดเลยค่ะถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
เออ
แล้วหนูแบบหนูร้องกันบอกป้าป้าได้ขอหรือยังเพราะว่าถ้าหนูอ่ะสิ่งเดียวที่หนูไม่กล้าเล่นเลยคือครูหมอมโนราเพราะว่าเขาแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป๋าบอกเดี๋ยวเราไปไหว้แก้กันก่อนลูกไปขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอ้โหขนลุกไปหมดเลย
ร้องไห้ จริงๆอ่ะ ในการถ่ายทำทุกวันก็เป็นคนไหว้เองทำพิธีเองเพราะตัวเองก็เป็นเจ้าพิธีกรรมอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นในซีนนั้นมันเป็นฉากที่เจนนี่จะต้องแบบ
ค่ะ
ไปด่าเขาอะด่าหิ้งมโนรา แล้วพอเดินลงมาปุ๊บสามเก้าวันนั้นพี่สนไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
ข้ามสายไฟก็ไม่รู้ว่าไฟมันช็อตยังไงแล้วเป็นรอยเป็นรอยไม้เรียวตีมาอย่างเงี้ย
ตรงเอวตรงเนี้ยค่ะใช่
ตรงเอว เหมือนเอาไม้เรียวมาฟาดเลย
ใช่
แล้วแล้วพี่สนล่ะครับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เรื่องนี้ก็
อยู่ใน part หลอนไหม
อยู่ใน part หลอนแล้วก็ยากไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ต้องขอบคุณพี่เอกเลยครับ
ครับ
ไม่เคยได้ถ่ายหนังแล้วต้อง project เสียงที่มันยากขนาดนี้
อืม
มันมันต้องพูดในคอและพูดให้ ในนั้นมันแบกอารมณ์ทุกอย่างอะ
ขอลองหน่อยค่ะลองแบบ
โอ้พี่สนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นิ่งอย่างเงี้ย
ฟังยาก
ขนาดคุณไม่เชื่อ มันก็พาคุณมา คือมันไม่ได้ยินอะแทบจะไม่ได้ยินอะแต่พออยู่ในหนังด้วยระบบบันทึกเสียงครับมัน
ค่ะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำอะไรที่ ท้าทายแบบนี้มันมัน แล้วตัวเองก็ต้องแบกอารมณ์ความรู้สึก ที่โดนกระทำมาตั้งแต่ต้น แล้วพอมาเล่นแบบนี้แล้วมันเล่นลึกอยู่ในคอเพราะนั้นทุกอย่างมันต้องแสดงออกอย่าง ให้มันให้ชัดมากที่สุดครับถือว่ายากมากครับ
คือกล้าพูดได้ว่าช่วงที่นายเชิดตัวละครตัวนี้ออก คนดูจะไม่กล้าลุกขึ้นไปไหน
ครับ
เพราะว่าถ้าลุกขึ้นไปมันจะมันจะเสียเรื่องเพราะเขาเป็นคนออกมาบอกเรื่องว่า
ครับ
มันมีปมอะไรมีปมอะไรออกมาโปรยให้ตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะพี่ปูกับน้องมังกร
ครับเอาพี่ปูก่อนก็ได้พี่ปูก่อน
ค่ะพี่ปูก็เล่นเป็น เมียของพ่อครู
อืม
เล่นเป็นแม่ครูก็เป็นแม่ของน้องมังกรชาติหนึ่ง นี่ก็อีกชาติหนึ่งคนละชาติเราอยู่คนละชาติไม่ได้อยู่ชาติเดียวกัน แล้วก็ ต้องไปดูเองอะ
อืม
ว่ามันเออเพราะพี่เองพี่ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ตอนที่ถ่ายเนี่ยพี่ตื่นเต้นมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ โอ้ยเรื่องนี้น่าดูอะค่ะ
พี่ไม่ได้พูดใต้ใช่ไหมคะในเรื่อง
อะไรนะคะ
พูดใต้ด้วยไหมคะในเรื่อง
ไม่เหลือค่ะพูดสิเป็นคนใต้ก็ต้องพูดใต้คนสวยพูดใต้ค่ะพูดใต้พูดกับพ่อครูนี่แหละ
แต่ก็ไหว้
ตอนแรกพูดเหนือแล้วไม่ไม่ยอม
ไม่ยอม
อู้เมืองเนี่ยเป็นคนเมืองนะเป็นคนเมืองแก้มาได้
พี่เอกฟังไม่รู้เรื่องเลยต้องพูดใต้แต่เนี่ยเก่งนะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนใต้
ใช่
แต่เขาต้องฟังใต้ได้ออกต้องพูดใต้อะไรเงี้ยเก่งเป็นเด็กใหม่ที่เก่ง
ก็เป็นเรื่องแรกของน้องด้วย
อันนี้เด็กบ้านพ่อ
ก็หยิบติดมาข้างทางเอาวก่อนสวัสดีพี่ๆสัก
แนะนำ
ฝากตัวฝากตัวก่อน
ครับ
ชื่อ
ครับ
ชื่ออะไร
มังกรครับ หรือว่าชื่อจริงชื่อฟาบิโชเปาโลนะครับผม
ฟาบิโชนามกุลอะไรนะ
เปาโล
นามกุลเหมือนโรงพยาบาลมากเลยอ่ะเป็นใครมาจากไหนลูก
อ่าเป็นคนขอนแก่นนะครับผมอ่ารับบทสองเรื่องนะครับในหนังเป็นออกัสกับอ่า ออกัสกับครับเออ
ลืมชื่อ
ออกัสกับทัพ
ใช่ครับ
ออกัสเป็นลูกใคร
ออกัสเป็นลูกพี่เจนนี่ครับ
แล้วทัพล่ะ
เป็นลูกชาย
ลูกแม่ครูครับ
อ๋อลูกแม่ครูโอเค
อันนี้หนังเรื่องแรกหนูเลยป่ะคะ
ใช่ครับ
ยากไหมเอ่ย
อ๋อก็ถามว่ายากไหมผมว่า เอ่อตัวออกัสเนี่ย ตอนแรกอะผมผมคิดว่ามันจะเล่นง่าย แต่ไปไปมาๆเนี่ย ตัวท็อปเนี่ยเล่นง่ายกว่า
อ้าว
บทที่ขอโทษนะบทที่ไม่ค่อยสบายอะค่ะจะเล่นง่ายกว่า
บทปัญญาอ่อน
เออเออ
เขาบอกว่าเขาเล่นง่ายกว่า ซึ่งเราก็ยอมรับว่าอันนั้นเขาไม่ได้เล่นอ้าว
ไม่ใช่
มา
ไม่แต่ว่า
แต่พี่เอกถึงความถึงความคาดหวังแล้วกันเออความคาดหวังของภาพยนตร์
ร้อยล้านไหม
คือผมว่าในการทำภาพยนตร์น่ะทุก ๆ เรื่องอ่ะลูก คนที่เป็นผู้กำกับคนที่เป็นผู้สร้าง คนที่ทำงานตรงเนี้ยทุกคนมีความหวังหมดว่าอยากจะให้หนังพาเราไปให้ไกล อยากจะให้หนังพาผลงานเราไปให้ไกล แต่คนที่จะพาไปคือ ทุกๆ คนที่อยู่ข้างหน้าผาเวลาเนี้ยเนี่ยคือคนที่จะพาให้หนังเอ่อเราจะเดินไปไกลตรงไหน เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนื้อเรื่องมันทำงานเอฟเฟกต์ทำงาน อ่าบททำงาน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะถูก จริตของคนดูมากน้อยแค่ไหน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่ๆน้องๆ ลูกๆ สื่อมวลชนทุกคนจะได้เห็นกัน การทำภาพยนตร์ทุกเรื่อง ผมก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุดในการมานำนำเสนอนำมาเล่า เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะเป็นยุคของการที่แบบมันจะเชิญแขกไหมแบบนี้แบบนั้นแบบนั้น ผมว่า จริงๆบันเทิงก็คือบันเทิง มันเสพได้ทุกจังหวะมันเสพได้ทุกทุก ทุกช่วงของโอกาสนี่คือเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งถ้าหากคุณคิดว่าที่นี่คือประเทศไทย ภาคไหนมันก็คือประเทศไทยและโดยสำคัญอย่างยิ่งผมว่าขนบธรรมเนียมของประเทศไทยแต่ละภาค มันเป็นของเรามันเป็นของเราทุกคนแต่ที่ผมเลือกจะทำเรื่องเหมรยเลือกที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของมโนรา สิ่งลี้ลับเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งแต่เกิดมาเรารับรู้เรารับฟัง แค่เรายังไม่ได้เห็นจะๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเราแต่คนใต้ทุกคนมันอยู่ในเส้นเลือดทุกคนเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะหยิบสิ่งที่ผมคิดว่าผมถนัดมากที่สุดออกมาทำมันก็เลยกลายมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเหมรยบนบาปสาปแช่งในเวอร์ชั่นที่เอกชัยศรีวิชัยกำกับครับ
ย้ำอีกทีค่ะป๋าคะวันที่อะไร
ยี่สิบห้า มกรานะครับยี่สิบห้ามกรานะครับ
มาดูกันเยอะๆนะคะ ดูได้ทุกภาคทุกเพศทุกวัย เอ้ยไม่ทุกวัยสิน่ากลัว
ทุกวัยทุกวัยดูได้หมดเลย
เด็กๆดูได้หรอปะ
ดูได้ลูกดูได้
แต่อาจจะร้องไห้เหมือนยูจินนิดนึง ก็ดูได้ทุกคนนะคะ อยากให้มาดูเกี่ยวกับความเชื่อของทางใต้บ้างนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูหมอมโนราเนี่ยมีอะไรอีกมากมายที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครท่านแบบมีอำนาจมีบทบาทยังไงน่ากลัวแบบไหนนะคะ ก็อยากให้มาดูกันในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะ ช่วยทำให้หนังของพวกเราที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นประสบความสำเร็จนะคะ พวกเราเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สาธุ
แรงตายได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นิดนึงนิดนึง
เขิน อาจารย์ที่ป่าเคยฟังใน ยูทูบ มาก็ได้ค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วผมถ้าว่าพูดภาษาใต้มันยากนิดนึง แต่ก็อยากจะควักบอกพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับผมก็ควักภาพยนตร์เรื่องเหมรยนะครับบนบาปครับเฉงนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าคนภาคใต้ทุกคนไปเล่นแล้วก้นลุกก้นพองก้นจงนะครับเป็นนั่งที่หน้าขี้คลาดนะครับ
ค่ะ
นะครับนะ
ค่ะชื่อเรื่องอะไรนะคะ
เหมรยครับ
ไอฉัดไอฉัด
ถ้าเรื่องม้อยจะขด
ว้าย
ขดม้อยจะขดอันนี้เรื่อง ห้าสี่สามสอง เหมรยครับเหมรยบนบาปครับเฉงครับรู้จักอันนั้นไหมรู้จักไหมรู้จักไหม
ครับครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ฮะ อันนี้ผมแลกไงล็อกนะครับแลกไงนุกนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วในนั่งเนี่ย
ค่ะ แต่นั่งไม่ล็อก
ไม่ล็อกนะครับในนั่งไม่ล็อกในนั่งนี่แบบซีเรียสแล้วก็ เป็นหนังที่ให้ความบันเทิงท่านครบสมบูรณ์แบบครับ